คุณนายเอรยาอยากกินแหนมเนืองค่ะวันนี้นะคะ
วีทีแหนมเนืองอุดร
กินคำใหญ่ๆไปเลยจ้า
ของดีเมืองอุดรจ้า
บวย อร่อยมากนะคะ ด้านโดนค่ะวันนี้บ่ายสี่โมงเย็นนะคะภริยาของดิฉันอยากกินแหนมเนืองค่ะ ขับรถนะคะ ไป ในตัวเมืองไปกลับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลค่ะระหว่างข้างทางคนนั้นเขาก็แวะกินกาแฟค่ะ บ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงนางก็ยังจะแดกกาแฟค่ะความสุขของนางค่ะ ยุมกันด่ากันกัดกันปันไดกระทิมกันบ่ได้ที่เก้าพี่น้อง กูทุกกูยากจ้ะ
เหยียบ
ไปต่อเลยนะคะอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากค่ะวันนี้อากาศฝนมีเพื่อนร่วมเดินทางวันนี้ด้วยคือคุณเพชรคุณพลอยแล้วก็คุณไพรินนะคะเดินทางไปกับลูกๆค่ะพาลูกขับรถเล่นไปด้วยฝนตกไปด้วยระหว่างข้างทางบรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะข้างทาง จุดชมวิวผาเกิ้งค่ะเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดของอำเภอหนองบัวแดงนะคะที่ทุกคนไปไหนมาไหนจะต้องจอดรถค่ะเพื่อชักภาพงามๆนะคะดิฉันก็แวะร้านไอศกรีมร้านโปรดของดิฉันค่ะไอศกรีมกะทิสดร้านนี้กับร้านไส้กรอกอีสานเขาไม่มาค่ะดิฉันไปชัยภูมิทุกรอบเข้าในเมืองทุกรอบดิฉันต้องกินร้านนี้ค่ะอร่อยถึงใจกะทิสดแซ่บค่ะ
ไม่ได้นะหนูก็ได้นะ
เป็นผู้ประสบภัยค่ะเข้าในเมืองตัวเมืองปุ๊บน้ำท่วมค่ะดิฉันก็ลุ้นว่าน้ำเขาจะเข้าห้องถึงห้องเครื่องรถยนต์ของดิฉันไหมเพราะเอารถคันใหญ่มาวันนี้
อุ๊ย
โชคดีเท่าไหร่แล้วที่น้ำไม่ท่วมถึง อ่าเข้าไปถึงเครื่องอ่าห้องห้องรถยนต์นะคะ ถึงที่แหนมเนืองแล้วค่ะแหนมเนืองวีทีสาขาชัยภูมินะคะอยู่หน้าโลตัสชัยภูมิเนาะก็เลยแวะ มาเอาค่ะสั่งไปสามชุดนะคะวันนี้ชุดใหญ่ๆค่ะกินให้อิ่มหนำสำราญไปเลยพอถึงบ้านเสร็จนะคะ ก็ไม่ พูดพร่ำทำเพลงกับแกะกล่องโซ้ยเลยค่ะเพราะหิวข้าวกันมากนะคะกินไปเลยกับคำใหญ่ๆนะคะ กินให้หายอยากค่ะ สวัสดีวันหวยออกนะคะทุกท่านหวังว่าวันนี้ทุกคนคงโชคดีกับวันหวยออกนะคะ ว่าแล้วก็กินกันค่ะผักแพ้วไส้หลายๆค่ะ everything อร่อยค่ะแหนมเนืองอุดรนะคะมีสาขาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิชัยภูมิมีสองสาขามั้งเราก็ต้องบุ๊กคิวก่อนเข้าไปเอานะคะว่ามีของไหมแล้วก็ให้เขาเวฟให้เขาทำให้พร้อมทานเลยแบบนี้เขาก็จะจัดเป็นชุดมาเลยนะคะกินคำใหญ่ๆน้ำกันพี่น้องมากินแหนมเนืองน้ำกันจ้าอร่อยล้ำแซ่บนัวค่ะ